ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่ผมนะครับออดิคนเดิมเพิ่มเติมคือมีปลาหมึกมาด้วยล้อเล่นครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาอ่าตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับ หลังจากที่ครบสามวันไปแล้วนะครับ ก็ผมไม่สามารถอ่านในคอมได้จริงๆ เพราะว่าผมอัดคลิปในคอมแล้วก็เอามาลงไม่ได้อะมันไม่รู้เป็นอะไรครับ ก็ถ้างั้นผมก็จะอ่านตรงนี้แหละครับนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคอมเมนต์ให้แล้วผมก็จะอ่านนะครับ โอเคนะครับ ก็คอมเมนต์แรกนะครับ พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ แฮชแท็ก เอฟ ซี โอดิน ก็พี่พี่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เออ ผมจริงๆผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าผมอยู่เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่นะครับ ต่อคนต่อมานะครับ คนสุดท้าย มีแค่สองคนที่คอมเมนต์นะครับ โอ้โห อีกคนหนึ่งครับ โอดินชอบ พี่โอดินชอบกินอะไรมากที่สุด ก็ผมก็ชอบกินหลายอย่างครับ แต่ถ้าที่สุดเหรอครับ อืม ก็ไม่มีที่สุดนะครับ ผมก็ชอบกินหลายอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบโซบะเย็น หรือราเมง หรือข้าวหน้าแซลมอน หรือซูชิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาหารไทยก็แบบข้าวซอย ส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ชอบหลายอย่าง ผมก็ไม่รู้ว่า ผมชอบอะไรที่สุด ผมก็ชอบหลายอย่างนั่นแหละครับ ก็จบคลิป